เป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับงาน Sustainability Expo ค่ะ ที่จะมีการจัด ซี อี โอ Panel เวทีที่จะได้เห็นการแชร์ประสบการณ์ และก็มุมมองของผู้บริหารสูงสุดขององค์กรขนาดใหญ่ค่ะ และในงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็ได้จัดให้มี TSCN CEO Panel วิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ พลังความร่วมมือสู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยมีวิทยากรก็คือคุณศุภชัย เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด คุณธรรมศักดิ์ เศรษฐอุดม กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี คุณฐาปน สิริวัฒนภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน คุณธีรพงศ์ จันศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปจำกัดมหาชน โดยมีคุณสุทธิชัย หยุ่นดำเนินรายการ เราตัดเอาไฮไลท์ของทั้ง สี่ ผู้บริหารสูงสุดมาให้ติดตามกันค่ะ
การเสวนาในวันนี้
อือฮึ
เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับเพราะว่ามันต้องมี
อือฮึ
commitment ร่วมกัน แต่เอาเรื่องความตระหนักรู้เป็นเรื่องสำคัญก่อน เพราะทุกคนเนี่ยอยากจะทำเรื่องที่มันยั่งยืนอยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมมองใน สอง เรื่อง เราจะต้องลด greenhouse gas emission ลงให้ได้ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือว่าต้องเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน การไปลดคาร์บอนโดยที่มันไม่มี competitiveness เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ยั่งยืน
แต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ เรายังไม่ได้แตะมือแล้วเดินลงไปทำพร้อมกัน ก็เหมือนวันนี้เรารวมกันอยู่ในครอบครัวในมิติของ Thailand Supply Chain Network ที่มีองค์กรขนาดใหญ่ แต่องค์กรขนาดใหญ่จะมีความหมายได้ ต้องมีทุกๆคนอยู่ด้วยกัน
ในการทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยประโยชน์ก็จะได้กับผู้ประกอบการก็คือในเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย ลดต้นทุน ค่าใช้จ่ายพลังงานเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความสำคัญ เราก็มาช่วยเกษตรกรในประเทศของเราเพราะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ของเรา
การแบ่งปันประสบการณ์เรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้นำองค์กรธุรกิจนะคะที่มาร่วมฟังในงานนี้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้นำไปปรับใช้ในการพัฒนาองค์กรให้ยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ